สวัสดีครับ คนภูธร Channel คนภูธรเกษตรยนต์ เกษตรยนต์สำหรับคนภูธร อ่าเมื่อนี้สิมาสาธิต อ่าหลังจากที่เฮ้า ตอก ไม้ไผ่ ใส่ต้นมะฮุ่งตัวต้นตัวผู้ อ่าหลังจากนั้นประมาณสี่สิบห้าวันมันก็สิได้ผลแล้วครับเดี๋ยวสิมัน ทายให้เบิ่งว่า มันเป็นจังไดนี่ หลังจากที่ตอกเอาไว้ สี่สิบห้าวัน มีแต่ดอกดอกมันโลนถิ่มแต่กี้ เนี่ยเริ่มแล้วครับเห็นไหม โดยประมาณสี่สิบห้าวันเริ่มเริ่มจับหมากให้เบิ้งแล้วครับ เออได้ผลครับได้ผลอย่าลืมใช้ไม้ไผ่เท่านั้นอันนี้ผมมันไม่มีเวลาแล้วพอดีไม่ไม้ตะเกียบบ้างผมก็เอาไม้ตะเกียบมันแหลมเสาเลย เสียบเลย มันกะได้ผล อ่า ตามนี้แหละครับ อ่า สำหรับต้นตัวผู้ แปลงให้เป็นต้นตัวเมียสรุปแล้วคือ ใช้ไม้ไผ่ตอก ได้ผลครับ ได้ผลติดตามผลสี่สิบห้ามือเห็นหมากเห็นผลแล้ว สวัสดีครับขอบคุณครับคนภูธร Channel ภูธรอะไหล่ยนต์เกษตรยนต์สำหรับคนภูธร